ชายผิวเข้มคนหนึ่งเดินเข้ามาในสำนักงานหรู ถูกมองด้วยสายตาเหยียดหยาม ไม่มีใครรู้ เขาคือประธานาธิบดีที่พวกเขากำลังหัวเราะใส่ เมื่อความจริงเปิดเผยทุกอย่างเปลี่ยนไป และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น จะทำให้คุณอึ้งจนลืมหายใจ ในค่ำคืนที่แสงไฟจากถนนส่องหลอดผ่านหน้าต่างของโรงแรมเก่าแห่งหนึ่งในเมืองวากาดูกูประเทศบูกินาฟาโซ อิบราฮิมตราโอเร่เดินเข้าไปในห้องประชุมที่มีเสียงพูดคุยกันดังอยู่ ในมือของเขาถือเอกสารสำคัญที่จะเปลี่ยนอนาคตของประเทศ คนในห้องกำลังสนุกสนานกับการประชุม แต่พวกเขากลับไม่ทันสังเกตว่าผู้ที่เดินเข้ามาคือใคร หนึ่งในพวกเขาหันไปพูดกับเพื่อน ใครกันที่เข้ามา เสียงหัวเราะดังขึ้นจากมุมห้อง บางคนมองเขาด้วยสายตาเหยียดหยาม ไม่ใช่คนสำคัญหรอกมั้ง พวกเขาพูดกันอย่างมั่นใจ อิบราฮิมยืนนิ่ง ไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ยิ้มบางๆ แต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความคับข้องใจ เสียงหัวเราะในห้องยังคงดังต่อไป และคนในห้องเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ทำไมเขาถึงยังยืนอยู่ที่นั่น อีกคนพูด บรรยากาศในห้องเริ่มหนาวเย็น อากาศในห้องเหมือนจะหยุดนิ่ง ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน อิบราฮิมยังคงยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น เขาหยุดยิ้มและหันหน้าไปทางคนที่กำลังหัวเราะเยาะ คุณรู้หรือไม่ว่าผมคือใคร เสียงของเขาดังขึ้น ทุกคนในห้องหันมามองเขาทันที เงียบกริบ ทุกคนจับมือกันในทันที คุณคือประธานาธิบดี คนหนึ่งในห้องพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ทุกคนในห้องเริ่มขยับตัวอย่างไม่สบายใจ สิ่งที่พวกเขาทำในตอนนี้คือความผิดพลาดที่ไม่อาจย้อนกลับ ความผิดพลาดที่จะแก้ไขไม่ได้ อิบราฮิมยืนนิ่ง สายตาของเขามองทุกคนในห้อง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ บรรยากาศในห้องหนักหน่วง เสียงหัวใจที่เต้นแรงของบางคนสามารถได้ยินได้ชัดเจน ทุกคนต่างรู้แล้วว่า พวกเขากำลังยืนอยู่ในห้องเดียวกับผู้นำของประเทศ แต่สายตาของอิบราฮิมไม่แสดงอาการโกรธ เขายังคงยิ้ม แต่ยิ้มของเขาในตอนนี้กลับทำให้บรรยากาศยิ่งเครียดขึ้น ทุกคนรู้ดีว่าความอับอายกำลังจะมาถึง แต่มันจะไม่จบแค่นี้ ความจริงยังคงอยู่ที่ขอบฟ้า ทุกคนต้องรับผลของสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่ไม่มีใครในห้องรู้ว่า มันจะจบลงอย่างไรมือของหนึ่งในเจ้าหน้าที่สั่นขณะหยิบเอกสารขึ้นมา กระดาษหล่นลงกับพื้นอย่างไร้เสียง ไม่มีใครก้มเก็บ อากาศในห้องอึดอัดจนเหมือนขาดออกซิเจน กลิ่นน้ำหอมราคาถูกจากผู้ร่วมประชุมคนหนึ่งลอยปะปนกับกลิ่นเหงื่อแห่งความกลัว อิบราฮิมเดินช้าๆไปยังโต๊ะกลางห้อง เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นไม้เก่าอย่างหนักแน่น ทุกย่างก้าวคือแรงกดดันที่ถาโถมใส่ทุกคนในห้อง ไม่มีใครกล้าขยับ เขาหยิบเอกสารขึ้นมาวางบนโต๊ะ จากนั้นเงยหน้ามองไปยังเจ้าหน้าที่อาวุโสที่เคยหัวเราะใส่เขาเมื่อครู่ คุณหัวเราะกับผมเรื่องอะไร น้ำเสียงของเขาสงบนิ่งแต่แฝงไปด้วยพลังที่ทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ชายคนนั้นหลบตาทันที ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหายใจแรงๆของผู้คนที่เริ่มหวาดกลัว อิบราฮิมไม่พูดอะไรอีก เขาเพียงเปิดเอกสารและเริ่มเซ็นชื่อ ปากกาของเขาขีดลงบนกระดาษด้วยเสียงแผ่วเบา แต่มันกลับดังกึกก้องในหัวของทุกคน เมื่อเขาวางปากกาลง เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง วันนี้ผมมาเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเป็น ทุกสายตาจ้องมองเขาเหมือนต้องมนต์สะกด มือของเจ้าหน้าที่บางคนเริ่มสั่นหนักขึ้น บางคนเริ่มพึมพำขอโทษด้วยเสียงแผ่วเบา แต่เสียงเหล่านั้นก็ไร้ความหมายในห้องที่เต็มไปด้วยความอับอายและหวาดกลัว อิบราฮิมหันหลังให้พวกเขา และเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบงัน เสียงประตูที่ปิดลงช้าๆดังก้องในใจของทุกคน แต่ก่อนที่ประตูจะปิดสนิท เขาหยุดก้าวเท้า และพูดโดยไม่หันกลับมา ครั้งหน้าจงมองให้ลึกกว่ารูปลักษณ์ จากนั้นความเงียบก็กลืนทุกอย่างไป แต่ความรู้สึกผิดยังคงค้างคาในอากาศ มันเหมือนฝุ่นควันบางเบา ที่ไม่มีใครสามารถปัดมันออกจากใจได้ประตูปิดลงช้าๆ พร้อมเสียงลมหายใจของทุกคนที่ถูกกลั้นไว้ ไม่มีใครกล้าพูดคำใด เพียงสายตาที่มองหน้ากันอย่างอึดอัดและสับสน ชายอาวุโสคนหนึ่งทรุดตัวลงนั่ง มือกุมขมับ เขาไม่เคยรู้สึกตัวเล็กเพียงนี้มาก่อน เจ้าหน้าที่หญิงอีกคนหันไปมองเอกสารที่อิบราฮิมทิ้งไว้ ตัวอักษรบรรทัดแรกเด่นชัดในสายตาทุกคน คำสั่งเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารระดับสูง ไม่มีใครกล้าแตะเอกสารนั้น มันไม่ใช่แค่กระดาษธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจ ของความเงียบที่เฉือนลึกยิ่งกว่าคำด่า เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะ แต่ละวินาทีเหมือนเสียงค้อนที่ทุบลงกลางอก ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคยหัวเราะเสียงดังที่สุดในห้อง ตอนนี้นั่งก้มหน้ามือจับเข่าตัวเองแน่น เหงื่อไหลลงตามขมับแม้อากาศจะเย็นเยือก ไม่มีใครมองเขา แต่เขารู้ทุกคนจำได้ว่าเขาหัวเราะเสียงดังแค่ไหน ผู้หญิงอีกคนหนึ่งลุกขึ้น ดวงตาแดงก่ำจากความละอาย เธอเดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับมา เสียงส้นสูงกระทบพื้นก้องดังกว่าทุกอย่าง ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่ลึกเกินจะบรรยาย และในห้องประชุมนั้น ความเคารพไม่ได้ถูกสั่งสอนด้วยถ้อยคำ แต่มันถูกสลักลงในใจ ด้วยการปรากฏตัวของชายผู้ไม่ต้องพูดให้ดังก็ทรงพลังยิ่งกว่าใครทั้งหมดเสียงลมหายใจของผู้ที่เหลืออยู่ยังคงหนักและสั่น บางคนพยายามเรียบเรียงความคิด บางคนยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่ไหลรินราวกับเพิ่งวิ่งมาราธอน ในห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้มีเพียงความเงียบที่เยือกเย็นเหมือนน้ำแข็ง กระดานประชุมที่เคยเขียนหัวข้อไว้ด้วยหมึกดำ ตอนนี้ดูไร้ความหมาย คำว่าแผนพัฒนาที่เคยเขียนไว้ ตอนนี้เหมือนเป็นแค่เศษคำที่ลอยอยู่ในอากาศว่างเปล่า ชายคนหนึ่งที่นั่งใกล้ประตูเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล เขาเอื้อมมือไปแตะเอกสารนั้น แต่ชะงักไว้กลางอากาศ เหมือนกลัวว่าแค่แตะก็จะก่อให้เกิดคลื่นแรงมหาศาล สุดท้ายเขาถอนมือกลับแล้วมองไปรอบห้องทุกคู่ตามองกลับมาหาเขาแต่ไม่มีใครพูดอะไรความคิดคำเดียวลอยอยู่ในหัวของพวกเขาทุกคน เราทำพลาดไปแล้วเสียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งดังขึ้นอย่างเฉียบพลันทุกคนสะดุ้งชายที่ถือเครื่องรีบกดปิดเสียงแต่ความอึดอัดกลับทวีคูณโทรศัพท์นั้นแสดงชื่อผู้โทรว่าเลขานุการส่วนตัวท่านประธานาธิบดีไม่มีใครขยับแค่ชื่อเดียวก็ทำให้ความกลัวซึมลึกเข้าไปในกระดูกเวลาผ่านไปช้าเหมือนนาฬิกาหยุดเดิน อากาศในห้องเหมือนหนาขึ้นทุกวินาทีและในหัวของทุกคนคำถามเดียวดังสะท้อนซ้ำไปมาเขาจะทำอะไรต่อจากนี้ชายที่ถือโทรศัพท์มองหน้าจออยู่ครู่หนึ่งนิ้วของเขาลังเลไม่กล้ากดรับสายเสียงสั่นจากเครื่องยังคงดังเบาๆแต่กลับกรีดหัวใจทุกคนในห้องให้เจ็บลึกเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบาคุณต้องรับสายทุกสายตาหันมาที่เขาอีกครั้งแรงกดดันพุ่งทะลุเพดานเขาสูดลมหายใจลึกก่อนจะกดรับสายครับเสียงที่ดังจากปลายสายราบเรียบแต่เฉียบขาดท่านประธานต้องการให้คุณทั้งหมดเข้าพบในห้องทำงานใหญ่ ภายในสิบห้านาทีคำพูดสั้นๆแต่หนักเหมือนหินพันตันตกลงมากลางอกไม่มีคำอธิบายไม่มีข้อแก้ตัวเพียงแค่ต้องไปชายเจ้าของโทรศัพท์หันไปมองเพื่อนร่วมงาน ใบหน้าของเขาซีดเผือดจนแทบไม่มีสีเลือดทุกคนเริ่มเก็บข้าวของช้าๆแต่ไม่มีใครพูดแม้แต่คำเดียวเสียงเก้าอี้ที่ขยับลากบนพื้นดังขึ้นราวกับเสียงเตือนสุดท้ายบางคนหลบสายตาบางคนมองตรงไปข้างหน้าอย่างไร้จุดโฟกัสขณะที่ขบวนของพวกเขาเดินออกจากห้องทางเดินในอาคารดูยาวกว่าที่เคยผนังสีครีมที่เคยดูธรรมดาวันนี้กลับเหมือนบีบตัวเข้ามาใกล้ทุกย่างก้าวเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องราวกับฝีเท้าของนักโทษเดินเข้าสู่ศาล และเมื่อถึงหน้าประตูบานใหญ่ของห้องทำงานท่านประธานไม่มีใครกล้าเคาะแม้แต่คนเดียวบานประตูไม้แกะสลักตั้งตระหง่านเส้นสายลวดลายดูสงบนิ่งแต่กลับแฝงด้วยแรงกดดันที่บีบรัดทุกลมหายใจชายคนหนึ่งยื่นมือออกไปแต่หยุดกลางอากาศเขามองมือตัวเองที่สั่นก่อนจะหลับตาแน่นแล้วตัดสินใจเคาะประตูเสียงเคาะสามครั้งชัดเจนแต่ไม่ดังเกินไปเพียงพอให้รู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไม่มีเสียงตอบจากข้างใน มีเพียงความเงียบที่นานจนทุกคนเริ่มลังเล แล้วเสียงกลอนประตูค่อยๆถูกปลดออกจากด้านในเสียงกลไกโลหะคลายตัวช้าๆประตูเปิดออกทีละนิดเงาภายในห้องทอดยาวออกมาด้านนอกไฟในห้องสลัวแสงลอดผ่านม่านหนาเผยให้เห็นโต๊ะไม้ใหญ่ตรงกลางและเขานั่งอยู่ตรงนั้นอิบราฮิมตราโอเร สีหน้าสงบ สายตาคมกริบที่มองตรงมาโดยไม่ต้องพูดคำใด เขาไม่ได้ลุกจากเก้าอี้ เขาเพียงผายมือช้าๆ เชิญให้พวกเขาเข้ามา พวกเขาก้าวเข้ามาทีละคน เหมือนนักเรียนที่กำลังรอฟังคำพิพากษาจากอาจารย์ใหญ่ อากาศในห้องเย็นจัด ไม่ใช่เพราะเครื่องปรับอากาศ แต่เพราะบรรยากาศที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ประธานาธิบดีไม่ได้เอ่ยคำใด เพียงแค่มอง แต่สายตานั้นเหมือนทะลุเข้าไปในจิตใจของแต่ละคน เปิดเผยความอับอายความหวาดกลัว และความเสียใจที่ไม่มีคำแก้ตัวใดจะลบล้างได้ทุกคนยืนเรียงกันตรงหน้าโต๊ะ ไม่มีใครกล้าหลบตา แต่ก็ไม่มีใครกล้ามองตรงนานเกินไป เสียงเข็มนาฬิกาเดินหน้าไปเรื่อย แต่ในหัวของแต่ละคน เหมือนเวลาหยุดนิ่ง อิบราฮิมเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ นิ้วมือเคาะเบาๆบนโต๊ะไม้ จังหวะสม่ำเสมอ แต่กลับดังก้องในอกของทุกคน เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาสงบนิ่งแต่คมกริบ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า น้ำเสียงของเขาไม่ดัง แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ทุกคนยืนตัวตรง ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงลมหายใจที่หนักขึ้นทุกวินาที มันสะท้อนถึงทัศนคติ สะท้อนถึงจิตใจของผู้นำในระบบนี้ ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว บางคนกำลังพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ อิบราฮิมลุกขึ้นยืนช้า ฮ่าฮ่า แม้จะไม่สูงใหญ่นัก แต่พลังจากการยืนของเขากลับทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบ เขาเดินอ้อมโต๊ะมาข้างหน้า แต่ละก้าวของเขาเหมือนเป็นการชำระความผิดเงียบๆให้ทุกคน ผมไม่ได้เรียกพวกคุณมาเพื่อให้กลัว น้ำเสียงของเขานิ่งเฉียบ แต่ยิ่งพูดยิ่งหนักแน่น ผมเรียกมาเพื่อให้จำ เขาหยุดตรงกลาง หันหน้ามามองกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ยืนตัวเกร็ง วันหนึ่ง พวกคุณอาจจะต้องนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้แทนผม แต่ถ้าพวกคุณยังตัดสินคนจากเสื้อผ้าสีผิว หรือสำเนียงพูด วันนั้นจะไม่มีวันมาถึง ประโยคนั้นตกลงกลางห้อง ไม่มีเสียงใดกลบได้ เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางอก ทุกคำคือการตอกย้ำความจริงที่เจ็บที่สุดในใจทุกคนอิบราฮิมยืนนิ่ง สายตากวาดมองทีละคน แววตาเขาไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความผิดหวังลึกจนเจ็บ เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งน้ำตาคลอ แต่พยายามกลั้นไว้ ชายอีกคนขบกรามแน่น เหมือนกำลังสู้กับบางอย่างในใจ อิบราฮิมหันหลังกลับ เดินกลับไปยังเก้าอี้ตัวเดิม แล้วนั่งลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า เขาหยิบปากกาขึ้นมาหมุนเบาๆระหว่างนิ้ว แล้วเอ่ยด้วยเสียงเรียบ ออกไปเถอะ ไม่มีเสียงตอบ แต่ร่างของเจ้าหน้าที่ทุกคนขยับเกือบพร้อมกัน ขาแต่ละข้างก้าวออกช้า ฮ่าฮ่า เหมือนเดินผ่านกำแพงของความรู้สึกผิด พวกเขาเปิดประตู แสงจากทางเดินภายนอกส่องเข้ามาอาบร่าง ก่อนที่ทุกคนจะก้าวผ่านพ้นไป เสียงสุดท้ายจากอิบราฮิมดังก้องมาเบื้องหลัง เสียงที่เบาแต่แน่นชัด จงจดจำว่าความเคารพไม่ได้มอบให้จากตำแหน่ง แต่มันเริ่มต้นจากจิตใจที่พร้อมจะฟังและพร้อมจะเห็น ประตูปิดลงเบา ฮ่าฮ่าในใจของพวกเขาทุกคน คือเงาของประโยคที่ไม่อาจลบเลือน ไม่ใช่เพียงคำเตือน แต่เป็นบทเรียนที่ทั้งรุนแรงและงดงามในเวลาเดียวกันเมื่อประตูปิดสนิท เสียงฝีเท้าบนพื้นทางเดินยังคงเงียบ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครหันกลับไปมอง พวกเขาเดินไปข้างหน้า แต่จิตใจยังคงตกค้างอยู่ในห้องนั้น ภาพของอิบราฮิม ตราโอเร ยังคงตรึงแน่นในหัวใจ บางคนรู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย บางคนรู้ว่านี่ไม่ใช่ฝัน แต่เป็นความจริงที่เจ็บยิ่งกว่า เมื่อถึงทางแยกของทางเดิน เจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นหยุดเดิน หันไปมองกลุ่มที่เหลือ เธอกลั้นใจพูดขึ้น เราต้องเปลี่ยน คำพูดนั้นเบา แต่หนักพอจะทำให้ทุกคนหยุดก้าว พวกเขามองหน้ากันเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่มีคำคัดค้าน ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะ ไม่มีใครหันหลังให้คำพูดนั้นอีก เธอหันกลับเดินต่อด้วยแววตาแน่วแน่ เหมือนคนที่เพิ่งได้เห็นกระจกบานใหม่ในชีวิต กระจกที่สะท้อนความจริง ไม่ใช่แค่ภาพภายนอก แต่สะท้อนสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดภายใน และในวันที่พวกเขากลับไปยังโต๊ะทำงาน ไปยังเอกสารกองโตเดิม ไปยังเสียงโทรศัพท์และการประชุมที่วุ่นวาย ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่บางอย่างในใจพวกเขา ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแม้เครื่องปรับอากาศจะทำให้อากาศเย็นเฉียบ แต่หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความร้อนรุ่ม ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เป็นเพราะแรงผลักดันใหม่ที่ก่อขึ้นจากความละอาย มือที่เคยเซ็นเอกสารอย่างเฉยชา วันนี้กลับสั่นเล็กน้อย ก่อนจะจับปากกาแน่นขึ้น เพราะรู้ว่าทุกลายเซ็นอาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้จริง สายตาที่เคยมองข้ามคนเดินเอกสาร วันนี้กลับมองเห็นคุณค่าของทุกคนในห้อง ชายคนหนึ่งหยิบกระจกบนโต๊ะขึ้นมาส่อง เขามองเห็นใบหน้าเดิม แต่แววตาเปลี่ยนไป มีอะไรบางอย่างที่นิ่งขึ้น แน่นขึ้น และจริงใจมากกว่าที่เคย เขาวางกระจกลง แล้วเปิดแฟ้มใหม่ตรงหน้า บนปกเขียนว่า โครงการพัฒนาผู้นำรุ่นใหม่ เขายิ้มจาง ฮ่าฮ่า ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ แต่เพราะเขารู้แล้วว่า อนาคตของประเทศไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่ทัศนคติของหัวใจ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครสะดุ้ง ไม่มีความกลัว มีเพียงความมุ่งมั่นที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยความเคารพที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยอำนาจ แต่ด้วยความเข้าใจในคุณค่าของมนุษย์ทุกคนปลายสายแจ้งเรื่องการประชุมด่วนในช่วงบ่าย เกี่ยวกับแนวทางปรับปรุงระบบภายใน ชายเจ้าหน้าที่รับคำสั่งอย่างสงบนิ่ง จากนั้นวางสายลง เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ หันไปมองเพื่อนร่วมงานที่ยังนั่งเงียบ เราควรเริ่มต้นจากในทีมของเราเองก่อน เสียงของเขาไม่ได้ดังก้อง แต่ชัดเจนจนทุกคนต้องเงยหน้าขึ้นมอง หญิงสาวคนเดิมพยักหน้า หยิบกระดาษเปล่าขึ้นมา แล้วเขียนด้วยลายมือ แนวทางฟังความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่ระดับล่าง ชายอีกคนยื่นมือไปเติมหัวข้อ โครงการสังเกตการโดยไม่เปิดเผยตัว เพื่อเข้าใจความจริงในสนามมากกว่าตัวเลขในรายงาน ทีละคน พวกเขาเริ่มล้อมวง พูดคุย แลกเปลี่ยน ไม่ใช่ด้วยอำนาจ แต่ด้วยความตั้งใจจริง จากกลุ่มคนที่เคยหัวเราะใส่ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง วันนี้พวกเขากลับเลือกที่จะฟังแม้จากเสียงที่เบาที่สุด เพราะพวกเขารู้แล้วว่า บางครั้งความจริงไม่ได้อยู่ในห้องประชุม แต่อยู่ในสายตาของคนที่เคยถูกมองข้าม บางครั้งผู้นำไม่ได้ยืนอยู่หน้าไมโครโฟน แต่เดินเงียบๆในเสื้อธรรมดาท่ามกลางผู้คน และบางครั้งการตื่นขึ้นจากความไม่รู้ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพวกเขาค่อยๆเขียนแผนงานลงบนกระดาษ แต่ละคนมีส่วนร่วมในความคิด ไม่ใช่แค่เพื่อทำตามคำสั่ง แต่เพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่า มีความตั้งใจอยู่ในทุกคำที่เขียน แม้จะเป็นเพียงการเริ่มต้นเล็ก ฮ่าฮ่า แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขารู้ว่า มันจะสะท้อนออกไปไกลกว่าที่คาด เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งหยิบกระดาษออกมาจากแฟ้ม และยื่นให้ชายคนหนึ่งที่นั่งข้าง ฮ่าฮ่า สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ มันอาจจะเริ่มจากเรา แต่ผลลัพธ์มันจะกระจายไปทั้งระบบ เขารับกระดาษมา แล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจ ทุกการกระทำที่เขาทำในวันนี้ มันจะไม่หายไป มันจะคงอยู่ในรอยแผลที่เคยเกิดขึ้น และกลายเป็นแผลเป็นที่เตือนใจไม่ให้ลืม ห้องที่เคยเงียบสงัด ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยที่มีความหวัง แม้จะเริ่มต้นจากความรู้สึกผิด แต่พวกเขาก็เห็นแสงสว่างจากการเปลี่ยนแปลง เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงของอิบราฮิม แต่เป็นเสียงของผู้ช่วยที่เข้ามาส่งเอกสารใหม่ ทุกคนในห้องหันไปมอง แต่ไม่มีความกลัวเหมือนเมื่อก่อน เพราะวันนี้พวกเขารู้แล้วว่า การเคารพไม่ได้เริ่มต้นจากการก้มหน้า แต่มันเริ่มต้นจากการยืนตรง และมองไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ พวกเขาเตรียมตัวที่จะเดินต่อ เดินไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจใหม่ ไม่ใช่แค่ในคำพูด แต่ในทุกการกระทำที่พวกเขาจะทำ เพราะพวกเขารู้แล้วว่า การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากภายใน และมันไม่เคยสายเกินไปเมื่อทุกคนเตรียมตัวเดินต่อไป ความรู้สึกของพวกเขาไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่แค่เพราะสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเรียนรู้ แต่เพราะความมั่นใจใหม่ที่กำลังเติบโตในใจ พวกเขาไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร แต่พวกเขารู้ว่ามันเริ่มต้นจากการกระทำที่เล็กที่สุด จากการตัดสินใจที่จะไม่มองข้ามใคร จากการฟังเสียงที่เคยถูกปิดบัง และจากการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ชายคนหนึ่งลุกขึ้นจากเก้าอี้ และเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วันนี้เราไม่เพียงแค่เรียนรู้จากข้อผิดพลาด แต่เราเรียนรู้จากการฟังและเข้าใจ เราไม่ใช่แค่ผู้ทำตามคำสั่ง แต่เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง ทุกคนเงียบลง และมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ พวกเขารู้ว่า การทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ในทิศทางใหม่ ทิศทางที่เต็มไปด้วยความเคารพ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่เกิดจากอำนาจ แต่เกิดจากความจริงใจและความเข้าใจ ในที่สุด ทุกคนในห้องลุกขึ้น เดินออกจากห้องด้วยใจที่ไม่เหมือนเดิม ในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ ว่าผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ยืนอยู่บนแท่นสูง แต่เป็นคนที่ยืนอยู่เคียงข้างทุกคน เพื่อฟัง เพื่อเข้าใจ และเพื่อพาทุกคนไปข้างหน้า และเมื่อพวกเขาก้าวออกไปจากห้อง พวกเขาไม่ได้แค่เดินไปข้างหน้า แต่พวกเขากำลังก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเมื่อทุกคนเดินออกจากห้อง เสียงฝีเท้าเริ่มเงียบลง ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงสั่นสะเทือนจากความเครียด ทุกคนเหมือนกำลังเดินผ่านระยะทางที่ยาวนาน แต่ในความเงียบ พวกเขารู้ดีว่า ทุกก้าวที่เดิน พวกเขากำลังทิ้งความผิดพลาดในอดีตไว้เบื้องหลัง และกำลังก้าวสู่การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นจากการลงโทษ แต่เกิดขึ้นจากการยอมรับและการเรียนรู้จากกันและกัน ในโลกที่ไม่แน่นอน ในระบบที่ซับซ้อน การตัดสินใจที่ถูกต้อง เริ่มต้นจากการให้เกียรติและเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งไหน ไม่ว่าจะมาจากประสบการณ์หรือหน้าที่ ทุกคนต่างก็มีบทบาทที่สำคัญในการสร้างสังคมที่ดีขึ้น และวันนี้ พวกเขาได้เรียนรู้ว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ยืนอยู่บนเวที แต่เป็นคนที่เข้าใจ และยอมรับในความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น ในที่สุด เสียงสัญญาณโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงของคำสั่ง แต่เป็นเสียงของการทักทาย และความร่วมมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้น เสียงที่บอกว่า ทุกการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากการมองเห็นคุณค่าของคนอื่น และการเริ่มต้นใหม่ในทุกวัน วันนี้ พวกเขาก้าวออกจากห้องนั้น ไม่เพียงแค่ด้วยร่างกาย แต่ด้วยจิตใจที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายใน และวันนี้ พวกเขาทุกคนได้สัมผัสถึงมันจริง ฮ่าฮ่า